ขั้นตอนต่อไปผมก็จะ ใส่น้ำร้อนที่เราต้มไว้นะครับ รอให้เสด็จน้ำแล้วก็ เอามาใส่เลยครับ ประมาณนี้เพื่อน เอาแค่ตัวเนื้อเป็ดนะครับ
เดี๋ยวเราจะมา ตุ๋นเป็ดกันนะครับ ตัวนี้เป็น ผมซื้อมาเป็นเป็ดเศษเป็ดย่างนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะ ตุ๋นใส่เครื่องพะโล้นะครับอันนี้เอาแบบสำเร็จรูปเลยครับ ผมซื้อมาซื้อเป็ดมาหนึ่งโลนะครับ เดี๋ยวจะ ทำสัก ครึ่งกิโลครับ เดี๋ยวแบ่งไปทำเมนูเมนูอื่นด้วยอันนี้ผมจะต้ม พะโล้ เป็ดนะครับ วันนี้ใช้ใช้เป็นตัวเตาถ่านนะครับ เราจะค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆ มันเป็นมันเป็นเศษเป็ดย่างนะเพื่อน เราต้องการรสชาติพะโล้นะครับแล้วก็ใส่เครื่องพะโล้ไปแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ เยอะพอสมควรครับ เดี๋ยวใส่เต็ม เต็มหม้อพอดีครับ เครื่องพะโล้อยู่นี้ก็ สะดวกสบายครับมีขายสำเร็จรูปไม่ต้องทำเอง ประมาณนี้เพื่อนเดี๋ยวเราจะเคี่ยว ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ ปิดฝาได้เลยครับ ตอนนี้เป็ดเราก็ ตุ๋นมาประมาณสี่สิบนาทีแล้วเพื่อน อืม กลิ่นหอมอยู่นะ ได้อยู่เพื่อนๆ ก็คือจริงๆตัวเป็นเนื้อเศษเป็ดย่างนะครับ ผมจะเอามาตุ๋นกับพะโล้ให้มัน ได้รสชาติของพะโล้นะครับเพราะว่าตัวเป็ดนะมันสุกมาอยู่แล้ว อืมหอมกลิ่นพะโล้ครับ แบบนี้ที่ต้องการเอาไว้เราไปทำเมนูนะครับ ได้เยอะพอสมควรนะเพื่อนครึ่งโลครับ บางชิ้นมันก็ใหญ่บางชิ้นก็เล็กนะครับ สลับกันไป เอาแค่นี้นะพอแล้ว ยกขึ้นเลยครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ลองต้มมาม่านี่ครับ รสเป็ดพะโล้นะครับ หน้าซองมันจะออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูเพื่อนๆว่า <laughs> จะได้เหมือนต้นฉบับหรือเปล่านะครับ แต่ตัวเป็ดผม ตุ๋นตุ๋นไว้แล้วนะครับ และที่จะใช้ก็จะเป็น ตัวผักบุ้งนะครับอันนี้ไปซื้อไปซื้อกับยายมานะครับยายเอามาขาย ขายกำละแค่ห้าบาทนะครับ ยายก็เหลือสองกำผมก็เลย ให้ยายไปยี่สิบบาทเนาะ ยายบอกว่าเก็บมาใหม่ๆเลยครับอันนี้ก็ มาหั่นแล้วก็เอาเหลือเดียวที่มันอ่อนๆนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไป ตั้งไฟแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัว เศษเป็ดย่างนะครับที่ผมตุ๋นไว้นะเพื่อน ก็เอาไปต้มพะโล้นะครับ อุ่นมาประมาณ หนึ่งวันนะครับ เอาตัวผักบุ้งมาลวกก่อน เดี๋ยวค่อย ลวกตัวเส้นใส่ไปที่หลังนะครับ แล้วก็ จะเพิ่มเครื่องปรุงไป เดี๋ยวจะมาลองทำดูว่า สีสันหน้าตามันจะออกมาเหมือนในรูปหรือเปล่านะครับรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างรอตัว น้ำที่เราตั้งไว้ให้มันเดือดครับ ผมจะเอาแค่ตัวเนื้อเป็ดนะครับ เอามากรองให้น้ำที่เราตุ๋นไว้มันออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวน้ำอันนี้เผื่อ เราไปเติมได้นะครับ จริงๆแล้วตัวเครื่องปรุงเนี่ย ในซองที่เขาให้มามันก็อร่อยอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมันยังไม่เข้มข้นพอเนี่ย เดี๋ยวค่อยใส่ตัวน้ำที่เราตุ๋นไว้นะใส่ไป ลวกผักบุ้งก่อนนะเพื่อน ผักบุ้งนานะครับ ลวกเอาแค่พอแบบ ไม่ต้องสุกมากนะ เพราะเดี๋ยวเวลาเราต้มมาม่าเนี่ยเราค่อย ใช้น้ำร้อนอีกเที่ยวนึงครับ ผักบุ้งแบบนี้กรอบเพื่อนๆ น้ำเดือดใส่ไปก็ประมาณสัก สิบห้าวินะครับ เอาประมาณนี้ครับเดี๋ยวมันเละเกินไป เวลาเคี้ยวมันก็มีครับกึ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 บบ้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตักใส่ถ้วยแป๊บนึงนะครับ เอาให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ เอามาใส่เลยครับรองพื้นไว้ก่อน เดี๋ยวต่อไปก็จะลวกเส้นนะครับลวกเส้นมาใส่แล้วก็ค่อย ต้มน้ำปรุงไอตัวเครื่องมาม่าอีกทีนึงเดี๋ยวจะเอา ตัวเป็ด มาโรยหน้านะครับ วันนี้ถ้วย อาจจะเล็กไปนิด เขาเรียกว่าชามมั้งเพื่อน ต่อไปก็ตามด้วย เส้นมาม่าเรานะครับ ลวก น้ำน้ำเดือดๆมันอย่างนี้ประมาณสักหนึ่งหนึ่งนาทีก็พอแล้วเพื่อน เดี๋ยวมันจะเละเกินไปครับ เพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนน้ำ แล้วก็มาค่อยมาลวกเส้นก็ได้นะครับ แต่นี้ผมใช้น้ำที่ต้มผักบุ้งไปแล้ว ลวกต่อเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเอาประมาณนี้เพื่อน ลวกเส้นเสร็จแล้วก็ รอให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยเพื่อน จากที่เราลวกผักบุ้งนะครับแล้วก็ ลวกเส้นมาม่าเรียบร้อยนะเพื่อน ต่อไปเราจะมา ปรุงเครื่องนะครับ คือจะเอาแค่ ตัวผง ที่เขาแถมมาในซองพอ แต่คือเดี๋ยวผมจะราดหน้าในตัวเป็ดนะครับ เป็นเป็ดที่ผมตุ๋นไว้เองนะครับ เป็นเศษเนื้อเป็ด แล้วก็ ต้มพะโล้นะครับ แม่เอา ตักไปกินกับข้าว สองรอบแล้วครับ อยากบอกว่า มันมีกลิ่นพะโล้แล้วมัน เข้าไปในในตัวเป็ดเราแล้วนะครับมันหอมอร่อยนะ กลมกล่อมครับ ต่อไปผมก็จะใส่ ตัวเป็ดที่เราตุ๋นไว้นะครับ ราดหน้าไปแบบนี้เลยเพื่อน <laughs> เยอะมากครับ ไหนๆจะทำ ทำกินทั้งทีเนาะ ก็จัดเต็มๆไปเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำน้ำร้อนมาใส่อีกรอบนึงเพราะว่าพวกผักบุ้งพวก เส้นเนี่ย เราลวกสุกหมดแล้ว ตัวเป็ดเราก็ตุ๋นไว้แล้ว ใส่เครื่องที่ในซองแถมมาเลยนะครับ ก็จะมีเครื่องกับพริกนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดรสชาติมันขาดยังไงเราค่อยมาเติมเอานะเพื่อน แต่ตัวเนื้อเป็ดเราเนี่ยเราตุ๋นจนแบบ ได้รสชาติละอันที่เขาแถมมาในซองนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะ ใส่น้ำร้อนที่เราต้มไว้นะครับ ผักบุ้ง ตัวเป็ดที่เราตุ๋นไว้อยู่แล้วมีรสชาติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นี้ใส่แค่เครื่องที่เขาแถมมาในซองนะเพื่อน เดี๋ยวเราจะใส่น้ำร้อนต่อนะครับเรามาลองชิมดูว่ารสชาติมันเป็นแบบไหน ใส่เอาพอท่วมๆพอนะ เพราะว่าพวกเครื่องที่เราใส่ไปที่แรกเนี่ยมันสุกอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวถ้ามันยังไม่เข้มข้นครับผมจะเอาน้ำที่ผมตุ๋นไอตัวเนื้อเป็ดเราไว้เนี่ย มาราดอีกที ที่ขาดไม่ได้นะครับ กระเทียมเจียวเพื่อน ต้องแบบนี้ เน้นๆนะครับหอมๆ แต่งสีสันด้วย วันนี้ผมใช้ยอดมะระนะครับ ผักชีหมด เดี๋ยวเราไปลองชิมครับว่า จะออกมาประมาณไหน กลิ่นหอมมากเพื่อน มาม่าเป็ดพะโล้เรานะครับ วันนี้ก็ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ หลังจากที่ เราได้ ลองต้มมาม่านะครับมาม่าเป็ดพะโล้ ประมาณนี้เพื่อน คืออยากอยากทำให้มันมันตรงแบบหน้าปกนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ได้เวลาเรามาชิมกันละ เหมือนถ้วยมันจะเล็กไปเนาะ เดี๋ยวเราคนให้มัน เข้ากันเลยนะครับ กลิ่นหอมมาก คือทุกอย่าง ผมทำให้มันสุกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในตัว ผักบุ้งหรือว่าเพื่อนๆจะใส่ผักอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆชอบไปเนาะ แล้วก็มาจิ้มน้ำมันครับ เครื่องในซองเขา แถมมาเนี่ยกลมกล่อมแล้วนะเพื่อน เราไปเจอตัวเป็ดที่ผมตุ๋นไว้อีกนะครับ เป็ดตุ๋นเพื่อน ยุ่ยครับ รสชาติกำลังดีเลย หอมมาก ผักบุ้งนี่กำลังกรอบเลยเพื่อนๆ เคี้ยวไปแบบกึดกึดกึดเหมือนเราไปกินก๋วยเตี๋ยวครับ น่าจะเป็นอีกเมนูนึงนะครับที่แบบ เราเคยเห็นซองบะหมี่กึ่งกึ่งสำเร็จรูปนะครับ แล้วเวลาเราแกะมานะคือ ไม่เหมือนในรูปสักทีนะ ก็เลยวันนี้ก็เลยลองทำตามดูเพื่อน กลมกล่อมครับ เพื่อนๆชอบรสชาติแบบไหน ปรุงตามที่เราชอบเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเคยกิน มาม่าเป็ดพะโล้มาอยู่แล้วนะครับจะรู้ว่าเขาทำน้ำซุปมาเข้มข้นมาก แต่วันนี้ผมอยากเพิ่มเนื้อเป็ดไปแล้วก็เพิ่มความที่เราชอบนะครับ คุ้มค่ากับกับการที่เราตุนเป็ดนะครับประมาณหนึ่งวันนะ เพราะว่าที่ผมทำไว้เนี่ยครึ่งครึ่งกิโลนะครับ แต่ว่าแม่ตักไปกินกับข้าวแล้ว ประมาณสองถึงสามเวลาครับ แต่เป็นเศษเนื้อเป็ดย่างนะ เขาย่างสุกมาแล้วนะครับมันจะไม่มีคาวเราแช่ฟิตไว้ได้ วันนี้ก็เลยมา ลองทำเมนู ง่ายๆให้เพื่อนๆดู เพื่อนเพื่อนอยากไปทำตามนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวไปกินก่อนนะครับอร่อยมากนัว เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ